ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ ครับพชร์มูนะครับ
โอ้โหพี่พศวันนี้วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์
วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วพี่พศค่ะวันนี้เสื้อของอะไรพี่พศสวยดีอ่ะ
ใช่แล้วใส่ ลายเสือมาเลย
เป็น
คือเป็นเสือเพ่น
แบรนด์เนมอะไรพี่พศ
ไม่แบรนด์เนมเป็นของที่แบบเป็นเสื้อวินเทจ
อ๋อ
เขาก็นิยมใส่หาวินเทจกัน
เพราะเดี๋ยวเสือจะเพ่นเข้าวันที่ไหนละ
เสือจะเพ่นเข้าวันที่ 6 เมษายนเดือนหน้าแล้วนะครับ
โอ้
ตอนนี้ก็เพิ่งจะบวงสรวงไป เมื่อวันที่12เอ้ยเมื่อวันที่
วันอาทิตย์
12 มีนาที่ผ่านมา
นี่ไง
ไปนี่เลยไปบวงสรวงที่ วัดบางพระของต้นตำรับของสักรอยสักเสือเพ่นหลวงพ่อเปิ่นใช่
วัดเนี่ยเหรอพี่พศวัดเนี่ยเหรอ
ใช่เกิดกำเนิดที่วัดนี้คือรอยสักเสือเพ่นเนี่ยหลวงพ่อเปิ่นเป็นคนสัก
โอ
และเป็นกำเนิดเป็นที่มาของเสือเพ่น
้ แต่ดาราไปกันเยอะนะพี่พศครบไหม
ดารามากันครบเพราะว่า
มีใครบ้างพี่พศ
ก็มีหลายคนพี่ก้องมีแจ๊ดมี ชินมีนิกมีผัดไทยมีป้ารัตอุ้ยไปกันเยอะ
เยอะเนาะ
เยอะๆก็ไปช่วยร่วมกันบวงสรวงเลิกดีเนี่ยแดดร้อนเปรี้ยงป้างพอบวงสรวงปุ๊บแดดแบบร่มลมตกเลย
มีหมอปลาด้วยพี่พศ
มีหมอปลา มีไปกันหลายคนนัดนิกกี้ติช่าอะไรไปกันเยอะ
โอ้โห
นะครับมีรับเชิญเปิ้ลไอรีนอะไรก็ไปกันนะครับก็ฉายวันที่6 เมษายนนี้ยังไงก็ฝากด้วย
พี่พศแล้วหนูทำนี่ทำอะไรพี่พศนี่เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
ฮะ อ๋อเมื่อกี้เขาก็ยกพานไงยกแบบยกพานอะไรโปรยอะไรดอกไม้อะไรเนี่ย6 เมษายน5เต็มคาราเบลนะครับอยาก ฝากด้วยนะครับก็ หนังเรื่องนี้แบบสนุกแน่นอนไร้ปัญหาคือ ก็เป็นเกี่ยวกับอะไรก็ไปดูเองแต่เชื่อได้นะว่าฮาแน่นอนนะฮะ
สนุก เต็มคาราเบลใช่ไหม
ใช่เต็มคาราเบลส่วนก่อนที่จะไปดูเสือเพ่นก็เนี่ยวันที่21นี้เขามีละคร
เนี่ย หมอหลวง
คิมเบอร์รี่กับมาริโอ
ใช่
เอ๊ะเราเหมากันเลยเหรอช่วงหนึ่งเนี่ย
<laughs> คือเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเมื่อวันที่15นะคะ
อืม
ทางละครหมอหลวงนี่ก็มีการไปออกทรูปโชว์
อืม
นะคะทรูปปกกระแสนิดนึงบอกว่าเนี่ยละครจะเริ่มวันที่21นี้แล้วไปเดินทรูปที่อนุสาวรีย์มาริโอคิมเบอรี่นั่งรถรอบอนุสาวรีย์เลยพี่พศ แล้วก็เดินลงแจกยาดม
อืม
เป็นยาดมหมอหลวงรุ่นพิเศษพี่พศขาทำมาแจกวันนั้นเลย300กระปุกนะคะแล้วก็สัมภาษณ์สื่อที่นี่แล้วก็เสร็จแล้วไปต่อที่พารากอนก็มีเต้นเพลงหมอหลวงชื่อเพลงเป็นมากกว่ารัก
อืม อืม
เต้นกันสุดฤทธิ์เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเดินสัมภาษณ์สื่อมวลชนอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันอังคารหน้าเนี่ยพี่พศฉายตอนแรกละ
อืม ฉากตอนแรกก็อย่าลืมดูกัน
ค่ะ
ช่องไหนก็ไปหากันเอาเอง
ค่ะคงรู้กันอยู่นะคะเห็นหน้ากันอยู่คงพี่พศก็ไปทุกโรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์ใช่ไหมพี่พศกับพี่พศอ่ะ
ใช่
6 เมษาใช่ไหมคะ
อะไรนะอ๋อ
อะไรคะ
<laughs> ไม่ช่องเก้าโทรมา
เดี๋ยวเพิ่งพูดสิคะบอกกันบอกว่า อย่าลืมไปชมกันนะคะ ก็ข้องสองกันฝากผลงานของเราทั้งคู่พี่พศเนาะ
ฮะครับผมก็กลับมาอีกครั้งกับงานกาแฟที่ยิ่งใหญ่สุดอลังการนะครับได้รับการตอบรับอย่างดีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับครั้งนี้ยกทัพจากกรุงเทพไปนู่นเลยตะวันออก
ที่ไหนคะ
จันทบุรีนะครับเป็นครั้งแรกที่เป็นจัดกันที่ตะวันออกรวมแบรนด์ดังของกาแฟทั่วประเทศไว้ที่นี่มากมายทีเดียวนะครับตั้งวันที่1ถึงวัน7เมษายนนี้
ค่ะ
นะครับไปงานกาแฟเสร็จแล้วก็ไปดูเสือเพ่นต่อนะครับนะศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี
<laughs> ดีเออพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะ
ไฮไลท์พิเศษเฉพาะงานก็มี Thailand Coffee Hub 2023 นี้เท่านั้นนะครับรวม Special Coffee เยอะแยะ100 กว่าแบรนด์นะครับก็ไปกันได้เลย
เยอะเนาะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้ช่วงที่ 2 ศาลเจ้าแม่ทับทิมแถวๆถนนเจริญกรุงนะครับส่วนช่วงที่3ก็มีนี่เลย
ไปไหนพี่พศ นี่
ขนม
เบื้อง
เบื้อง กนกกรขนมเบื้องชื่อดังแถวย่านตลาดพลูเดี๋ยวนี้เขาจะมาทำกันสดๆ
อุ้ยหอมมาก
ทำให้ ชิมกันในรายการเลยนะครับนี่ทำแบบสดๆอาชี้มือจนเมื่อยแล้วตากล้อง ถ่ายไปหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเขามาทำกันสดๆนะเดี๋ยวมาดูกันแล้วนี้เราเบรกสักครู่เดี๋ยว
<laughs> ค่ะ
ช่วงที่3มาเจอกับขนมเบื้องกนกกรนะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก้องซดพชร์มูวันนี้นะคะ อยู่กับก๊อฟแก๊ปค่ะ ตอนนี้ก๊อฟแก๊ปนะคะ อยู่ที่เจริญกรุง 63 ค่ะ และด้านหน้าก็คือศาลแพ่งกรุงเทพใต้เพราะวันนี้ก๊อฟแก๊ปมีนัดไกล่เกลี่ยค่ะ ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาขอพรค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก การขอลูกแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนหรือว่าชาวจีนเนี่ยเขาเรียกว่าศาลเจ้าอาม่านั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก๊อฟแก๊ปก็อยากมีลูก <laughs> ไม่ ต้องไปขอพรอาม่ากันตอนนี้เลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเข้าไปเลยดีกว่าไป และตอนนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปนะคะก็อยู่ที่ศาลเจ้าอาม่านะคะพร้อมกับผู้ที่ดูแลศาลเจ้านี้ก็คือคุณวันลบค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดี
มาที่นี่ค่ะก๊อฟแก๊ปต้องถามก่อนเลยอยากไหว้ให้ถูกวิธีค่ะเผื่อคุณผู้ชมมาที่นี่เนี่ยจะได้ทำตามด้วย
ครับ ขั้นแรกก็คือพอมาถึงก็เรามีธูปเทียนของไหว้กระดาษไหว้แล้วก็น้ำมันแล้วเริ่มแรกก็ไหว้เทวดาฟ้าดินก่อนเริ่มถวายกระดาษเงินกระดาษทองก่อนแล้วก็ถวายน้ำมันไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับ
ใช้ธูปกี่ดอกคะ
จุด 3 ดอก
3 ดอกการไหว้ ฟ้าดินนะคะ
ครับ
จุดไหว้ฟ้าดินนี่คือส่วนมากจะเป็นเรื่องการเปิดทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอพรฟ้าดินก่อนใช่ไหมคะ
ขอทรฟ้าดินก่อนว่าฟ้าดินท่านใหญ่กว่านะครับไหว้ฟ้าดินเปิดทางเพื่อจะเข้าไปไหว้เจ้าแม่ทับทิม
ค่ะ เปิดทาง ค่ะ
จะไปไหว้หมาโจ้
อ๋อเจ้าแม่ทับทิมหรือว่าภาษาจีนเรียกว่าหมาโจ้อะ
ครับครับครับ ต่อไปก็จุดเทียน
ค่ะ
ที่เดิมนี่แล้วก็ถวายตรงกลางให้เจ้าแม่ทับทิม
อ๋อแสดงว่าการขอพรเจ้าแม่ทับทิมนี้ปักธูปปักเทียนข้างนอกเลย อ๋อ
ปักธูปปักเทียนข้างนอกหมดครับ
ข้างนอกเลยค่ะ
แต่ไปนำธูปไปไหว้ข้างในได้ขอพรข้างในได้ ถวายกระดาษเงินกระดาษทองกับถวายน้ำมันก่อนครับ
ค่ะเข้ามาด้านในก็ถวายกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็น้ำมันเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็ตั้ง ครับครับ
โอเค
แล้วก็เชิญจุดธูปครับ
ประวัติความเป็นมานะคะที่มีการเล่าต่อๆมาเนี่ยของศาลเจ้าแม่ทับทิมคือที่นี่นะคะมีอายุประมาณ100กว่าปีแล้วค่ะอาม่าหรือเจ้าแม่ทับทิมนี้นะคะชาวจีนได้อัญเชิญมาจากประเทศจีนเป็นที่เคารพนับถือและสักการะบูชาจากคนจีนในย่านนี้และหลายคนที่อยู่ไกลค่ะก็เดินทางมาไหว้ที่นี่เช่นเดียวกันค่ะเมื่อก่อนชาวประมงเวลาออกเรือเนี่ยจะมาไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมก่อนนะคะเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะติดแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นท่าเรือนะคะมีองค์การสะพานปลาอยู่ตรงข้ามด้วยแต่ตอนนี้สะพานปลาเนี่ยไม่ได้มีแล้วนะคะไม่ได้มีเรือมาเทียบท่าเหมือนเดิมแต่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะก็ยังเป็นที่เคารพศรัทธานะคะผู้คนมาไหว้ขอพรกันการขอพรองค์เจ้าแม่ทับทิมค่ะขอพรได้นะคะตามความเชื่อของแต่ละคนส่วนใหญ่เนี่ยจะขอเรื่องการค้าค่ะการลงทุนและเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจให้แข็งแรงโชคลาภนะคะรวมถึงการขอให้มีบุตรการขอเรื่องความรักส่วนของที่จะแก้บนนะคะเช่นการแสดงงิ้วและการโปรยทานในการแสดงงิ้วหรือการแก้บนด้วยขนมบ๊ะจ่างและขนมหวานต่างๆหรือจะเป็นผลไม้ต่างๆก็ได้ค่ะ
เริ่มปักจากกระถางกลางก่อนเลยครับ
ได้เลยค่ะ
กระถางฝั่งขวาชูแซเนียครับ
ชูแซเนียค่ะอีกร่างของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
แล้วก็ฝั่งซ้ายปึงเถ่ากง
แล้วก็ท่านผงเถากง
ปึงเถ่ากงแล้วก็เทพเจ้าแห่งประตูด้านขวาและด้านซ้ายที่ละดอกครับ
ค่ะ ค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะเปิดมานานหรือยังคะ
100 กว่าปีแล้วครับ
เปิด100 กว่าปีแล้ว
100 กว่าปีแล้วครับที่นี่
แสดงว่าคุณวันลบก็เป็นแบบหลักเป็นรุ่นแบบที่ 3ที่4แล้วใช่ไหมคะ
ก็ผมรุ่นลูกหลานแล้วครับ
โอ้โหเปิดมาหลายปีมากเลยนะก็ผู้คนแถวนี้ไปมาก็มาที่นี่ได้เลย
ก็ฮะ มาที่นี่ได้เลยครับว่าโดยเฉพาะคนแถวนี้นับถือท่านมากครับมาไหว้ที่นี่กันหมดแล้วครับ
ที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ช่วงเช้าก็7 โมงจนถึง5 โมงเย็นปิดครับเปิดทุกวันครับไม่มีปิดครับ
5 โมงเย็นค่ะ โอ้โหอันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดสนใจยังไงนะคะอยากมาขอเรื่องการงานความรุ่งเรืองโชคลาภขอลูก
การงานโชคลาภ ได้ทุกเรื่อง
หรือจะมาฝากเจ้าแม่ในการที่แบบว่าให้ลูกแบบไม่ดื้อ
ครับ
เลี้ยงง่ายก็สามารถที่จะมาได้นะคะเปิด 7 โมงนะคะเมื่อกี้เห็นมีงานประจำปีด้วยค่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับฝั่งนี้คืองานประจำปี วันเกิดอาม่าแล้วก็งานทิ้งกระจาดประจำปี
วันเกิดอาม่านะคะก็จะมีวันที่12 13 14เดือนพฤษภาคมนะคะปีนี้นะคะ
แล้วก็ปลายปีไห
ปลายปีค่ะจะมี
ว้เสียซิงขอบคุณ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นงานสมโภชของคนไทยอะค่ะถ้าเกิดมีงานประจำปีเนี่ยก็จะมีการแสดงงิ้ว 2 วัน
ครับ
3 วันก็ว่ากันไปก็สามารถที่จะมาดูหรือว่ามาร่วมแบบสมทบทุนได้เนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เปิดมา100 กว่าปี
ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณวันลบมากค่ะ
ครับครับขอบพระคุณครับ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 
คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าค่ะอย่าลืมนะคะในสตูค่ะมีเรื่องที่น่าสนใจมากวันนี้อย่าลืมติดตามนะคะตอนนี้ก็แก๊ปสงสัยจะท้องแล้วนะตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้ขอพรคุณแม่ไป
งั้น <laughs> ถ้าเลี้ยงยากก็เชิญมาฝากท่านนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอตัวไปฝากครรภ์ก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เราอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ ขนมเบื้องไทยตลาดพลูกนกกรค่ะ คุณการค่ะ คุณการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ยอดนักชิมนะคะมาริวาวาแล้วก็บอสซี่กับพี่พศขาเชิญค่ะ
มีอะไรนะยอดนั้นจะมีก้านกล้วยแล้วมีอะไรนะ
มะลิไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
การกล้วยไม่ใช่ค่ะนั่นการ์ตูนแอนิเมชัน
นึกว่ามาจากการ์ตูนก้านกล้วย
ไม่ใช่ค่ะ
มันชื่ออะไร
คนไหนเป็นชบาค่ะคนไหนเป็นชบา
ชบา ชบาติดโบวันนี้เรามีขนมเบื้องอร่อยๆนะครับที่ขึ้นชื่อที่สุดของ เมืองไทย
ตลาดพล
แถวๆตลาดพลู
ู
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นต้นตำรับแล้วก็มีมานานแล้วนะกี่ปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ อันนี้กนกกรเป็นรุ่นที่ 4 ค่ะ สืบทอดมาจากคุณยายทวดนะคะ คุณยายสมจิตคุณยาย
อืม
พันนี คุณน้าสลินทิพย์ แล้วก็มาที่กนกกรค่ะ
อ๋อแล้วขนมคุณขนมเบื้องคุณทรง
อืม รุ่นที่ 3
รุ่นที่สามรุ่นที่สามสี่
รุ่นที่ 3 อยู่ตลาดพลูค่ะ
4
อ๋
อันนี้รุ่นที่ 4 ค่ะ
อ๋อ
จะ
อัน
อ
ออกตามห้าง
นี้ไม่ได้อยู่ตลาดพลูเหรอ
กำเนิดมาจากตลาดพลูค่ะ
อ๋อแล้วหนูอยู่ที่ไหนสรุป
อ๋อ
ร้านประจำของหนูจะอยู่ที่เดอะมอลล์บางแค
อ๋
โอ้
ค่ะ ชั้น
อ
ของหนูแปลกยังไงเก๋ยังไงมันเด่นยังไงบอกสิ
จีหน้ากรุเม่ สูตรลับของหนูเลยก็คือจะไม่เหมือนใครก็คือรูปลักษณ์ของขนมนะคะ
อืม
ก็จะเป็นแบบใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่เครื่องจะแน่น ๆนะคะ แล้วก็ตัวแบะ
ตัวแป้ง
อีกอันนึงก็คือบางกรอบนะคะ ก็จะมี จุดที่อร่อยที่สุดเลยก็คือความหอมของแป้งจะไม่เหมือนกับร้านอื่นแน่นอน
กรอบเก็บไว้ตู้เก็บไว้ถึงเย็นก็ยังกรอบอยู่คือกรอบตลอดเวลานะครับว่า
ใช่ค่ะ ขนมเบื้องของหนูสามารถส่งออกนอกได้ด้วยนะ
ใช่วันนี้เราก็
กรอบได้ถึงนอกเลยนะคะ
ใช่เราเอา
ทำเมืองไทยกรอบถึงเมืองนอก
มาทำกันในห้องส่งเลยในสตูเลย
ใช่
แล้วก็กรุณา ให้
คือวุ่นวายแล้วค่ะตอนนี้
ก้านกล้วยอยู่กับที่ด้วยเดินไปเดินมา
ไปหาอ้อยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไง
เอาเมื่อกี้บอกว่าส่งไปต่างประเทศคือส่งไปยังไงอะคะ
ใช่ ของเราจะส่งออกต่างประเทศได้นะคะก็จะเป็นแบบแพ็กเกจด้านหน้านะคะที่เป็นแบบถุงนะคะ
เนี่ย
ใช่ค่ะแพ็คของเราก็จะเป็น4ชิ้นในราคา85 บาท
ถุงพลาสติก
นะคะเป็นถุงพลาสติกแบบด้านหน้านะคะ 85 บาทต่อ1เซต
อืม
แต่อันนี้เราเป็นแพ็กเกจที่เป็นแบบว่าส่งเป็นของขวัญได้ด้วยนะคะเป็นกระเช้าเป็นของฝากได้ด้วยนะคะ
เท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
อันนี้จากราคา305 บาทนะคะเหลือ269 บาทนะคะเป็น12ชิ้นสามารถทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้น
พี่พศ ทรงก็แปลกเนาะผมว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมคุณดูดิแปลกมากเลย ใส่ให้เค็มไม่ใส่อะไรบ้าง
ไส้เค็มนะคะก็จะทำมาจากมะพร้าวแก้วทำมาจากมะพร้าวผัดกับมันกุ้งแล้วก็เครื่องสมุนไพรไทยค่ะ อันนี้เราผัดสดๆทำเองทุกอย่างเลยนะคะ
ไส้ทำเองเนี่ยท่านผู้ชมมาดูสิ อันนี้ทำมาประ100 กว่าปีแล้วคนทำขนมเบื้องเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อรุ่น4เหรอ
รุ่นที่ 4ค่ะ
นี่ไง ทำกันแบบไส้เค็มแบบ
อันนี้ที่เห็นอยู่นะคะก็จะทำเป็น
แน่นๆเลยไส้แน่นๆ
เครื่องแน่นค่ะ
ชิ้นเท่าไหร่อะคุณกาม
1ชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะก็คือ20 บาท
20 บาท
ค่ะโปรโมชั่นถ้าราคาหน้าร้าน4ชิ้น70 บาทถ้าหากว่าชุดใหญ่7ชิ้นเหลือ120 บาทค่ะ
ถ้าโทรมาสั่งตอนนี้ได้ไหม
ได้นะคะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอเลยนะคะ 0881364151 นะคะหรือจะ
ส่งไหมนี่ไงเบอร์ขึ้นนะ เนี่ยทำกันสดๆ
add เป็นไลน์เป็น Facebook ของทางร้านสั่งผ่านทาง Facebook ก็ได้นะคะ
นี่อร่อยมากพี่พบไส้เค็มอร่อยมาก
ใช่ เราพูดถึงความกรอบแล้วนี่แบบว่ากรอบจริงๆนี่อันนี้นะแล้วพออยู่ในกล่องนี่ยิ่งกรอบอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมฟัง
กรอบไหม
ไส้แน่นมากไส้แน่นปากมาก
เนาะ
ข้างหลังข้างหลังเงียบมาก
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์มาลิมาลิมาลิ
ต้องบอกเลยว่ากี้กิน <coughs> ไส้หวานนะคะ
ค่ะ
คือมันมีความแบบว่าหอมหอมไส้มากแล้วก็มะพร้าวแถมแบบว่ามันมีความมันจากอาจจะเป็นไข่ไก่เอ้ยไข่เป็ดใช่ไหม
ค่ะใช่เป็น layer
หอมอร่อยหวานมาก
ใช้ไข่แดงจากไข่เป็ดเป็น layer เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่ง
อ้าวชบาแก้ว
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ต้องบอกเลยนี่อ่ะดูไส้ ดูไส้ก่อน คือไส้แน่นมาก คือกัดไปแล้วมันหอมมะพร้าวคือดีมาก แล้วก็แป้ง เอาแป้งอย่างเดียวคือหอมมาก
ขอบคุณค่ะ
เลิศ
เออ
จริงๆได้ชิมตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้วไส้เค็มของเขาคือมีผักชีด้วย
ใช
คือ่ช่วยแบบว่าชูแบบว่าให้กลิ่นคือความแบบไส้เค็มคือหอม
เป็นไทยแท้ๆใช่ค่ะแล้วไม่คือ
ใช่ไหมไทยแท้ๆเลยอย่างอันนี้คือไส้หวานก็คือกรอบจริงๆแล้วก็เต็มปากเต็มคำ
อ่ะกรอบค่ะ
ค่ะโชน
อืม
ขนมเบื้องเรานะคะ มีทั้งหมด 2 ไส้นะคะ ไส้เค็มเป็นมะพร้าวผัดมันกุ้งนะคะ กับสมุนไพรไทยค่ะ ส่วนไส้หวานจะเป็นมะพร้าวแก้ว ผัดมะพร้าวแก้วนะคะ แล้วก็ฝอยทองไข่เป็ด เป็นไข่เป็ดล้วนๆนะคะ
อืมหนึ่งชิ้นเท่าไหร่
20 บาทค่ะ
7 ชิ้น
7 ชิ้น 120 บาทค่ะ
4 ชิ้น
70 บาทค่ะ
ในกล่องยังมีกี่ชิ้นเนี่ย
4 ชิ้นค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่งทางไปรษณีย์ได้นะคะ
ฮะ
ส่งทางไปรษณีย์ค่ะ ถ้า 1 เซตนะคะ 4 ชิ้น 85 บาท รวมส่งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเขาสั่งเป็นเซตแบบนี้เป็นเซตของขวัญแบบนี้นะคะ 12 ชิ้นในราคาเพียง 269 บาท
กินไม่หมดเก็บตู้เย็นได้ไหม
ใช่ค่ะ ถ้ากินไม่หมดเก็บตู้เย็นได้มีวิธีแนะนำไปให้นะคะ
แต่ถ้ามันอยากให้มันร้อนต้องทำยังไง
อ๋อ
ถ้าหากว่าคุณลูกค้ามีหม้ออบลมร้อนใช้ที่ 140 องศา 3 นาที หรือถ้าไม่มีกระทะที่ทอดไข่เจียวอะค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆ เอาขนมปังพลิกไปพลิกมา แล้วนำมาผิงวางไว้ให้มันหายร้อน มันก็จะกรอบขึ้นทานได้เลยค่ะ
อืม
หรือง่ายกว่านั้น เก็บรักษาในตู้เย็น เปิดปากถุงทิ้งเอาไว้แช่เอาไว้ค้างคืนไว้ประมาณ 1 วันหรือ 1 คืนนะคะ ออกมาทานแบบเย็นๆกรอบๆได้เหมือนกัน
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
โทรเลยนะคะ 0881364151 ค่ะ
ร้อนอร่อยมาก
ขอชิมแบบร้อนๆหน่อย
อร่อยมากร้อน
แกได้แกได้เลยหน้าจอ
ร้อนๆ
แล้วตอนเดี๋ยวใกล้ๆนี้ขายที่ไหนบ้างใกล้ๆนี้
จะมีเราจะพบกันในงานลิ้นติดโปรแฟร์ได้นะคะ วันที่ 28 ถึงวันที่ 3 นี้นะคะที่
ที่ไหนคะ
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
ใกล้บ้านอีกแล้ว
ใช
เซ็นทรัล
ต้องไป
่
แจ้งวัฒนะด้วย
เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะก็
เออ
ใกล้บ้านแล้วเคยไปไหมคะ
มีนะคะ
เคยกินหนูกินบ่อยมาก
ใกล้บ้านแล้วก็มากินในรายการเนอะ
อืม อร่อยเนาะ
ของหนูนะคะก็จะมีขายนะคะที่ หน้าร้านก็จะมีที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ แล้วก็ตามงานอีเวนต์ต่างๆ
อ่ะ
สามารถไปติดตามได้ในเพจ Facebook ของร้านกนกกรนะคะแล้วก็
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ 0881364151 นะคะ นอกจากนี้นะคะยังหาซื้อได้ใน Shoppee นะคะ เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษ มีการเขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สดจะมีการแจกลดราคาพิเศษในไลฟ์ต่างๆ คอยติดตามในเพจได้เรื่อยๆนะคะ
แล้ว
อันนี้ที่คุณก้องถือ
ที่นี่กี่บาท
40 บาทค่ะ อร่อย
ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เท่าหน้านี่เลย 40 บาทไม่พบ
ใหญ่เท่าหน้า
ได้มาก
ไม่คุยกันแล้ว ไม่คุยกันแล้วเงียบมาก
อ่ะเบอร์พูดต่อพูดต่อ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0881364151 จะทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะคะ สามารถเก็บในตู้เย็นได้นาน
แป้งคุณไม่กรอบเพราะอะไรเหตุผลคุณเล่าสิ
เราไม่ได้ใช้ผงกรอบพี่ เราใช้ใจใส่ลงไปในนั้น
จริงเหรอ ใช้ใจเหรอ
แป้งของเราไม่ได้ใช้เครื่องค่ะ เราใช้ใจแล้วมือของเรานวด
เดี๋ยวทำไหม เค็มไส้เค็มเนี่ยเป็นกุ้งอะไร
เป็นกุ้งสดค่ะ เป็นกุ้งขาวกุ้งสด
ต้องถามมาว่ากุ้งพันธุ์อะไร
เออ
<laughs> หนูบอกไปแล้วกุ้งขาวกุ้งสดนะคะหนึ่งกระทะเราใช้เวลาในการผัดประมาณ2
อืม
ชั่วโมงค่ะพี่
หนึ่งกระทะเหรอ
หนึ่งกระทะใหญ่ๆอะค่ะกระทะอั้งโล่ใหญ่ๆอะค่ะใช้ในเวลาในการผัด2 ชั่วโมง
หมดเวลายัง
อย่างอีก3 นาที
นะคะ
โอ้ยทำไม
คือแป้งเขาอะค่ะคือมันเหมือนทั้งโตเกียวเหมือนทั้งโล
อ่า
เครป
อ่า
แล้วก็แบบขนมเบื้อง
ไม่ใช่ ไม่ได้แบบเร่งให้มันหมดเวลานะเพราะว่าถ้ายังมีเวลาต่อฉันจะกินอีกแผ่นหนึ่งมันจะอ้วน
แล้วไส้ของคุณอะมะพร้าวคุณไม่เหมือนคนอื่นมะพร้าวเป็นไงมะพร้าว
มะพร้าวนะคะเป็นมะพร้าวที่ขูดมือพี่เราไม่ได้คั้นกะทิออกเลยค่ะแล้วมะพร้าวที่อร่อยเนี่ยหนูสอนลูกแล้ว3 ขวบกับ5 ขวบเอามา
มะพร้าวจากจังหวัดอะไร
มะพร้าวมาจากภาคใต้ค่ะพี่เป็นมะพร้าวใต้ของไทยเราเนี่ยแหละ นะคะหนูสอนให้ลูกขูดมะพร้าวเรียบร้อยแล้วรุ่น5มีสืบต่อแน่นอน
อืม
ปกติฉันไม่เคยกินมะเค็มนะวันนี้กินเค็มไป3 ชิ้นอร่อยมากเลยอะ
แล้วเจอเนื้อกุ้งด้วยใช่ไหมคะ
แล้วมันไม่เค็มมันไม่
ใช่ใช่จะมีเนื้อกุ้ง
เนื้อกุ้ง
กำลังจะบอกว่ามีสัมผัสของเนื้อ
มีไหม
มีเนื้อกุ้งมีมันกุ้งค่ะแล้วก็จะเป็นพวกสมุนไพรสามารถทำให้
กุ้งจริงๆอยู่ข้างใน
บอกว่าลดไข้ได้นะโควิดเนี่ยปราศจากได้เลย
ไม่พี่ก้องจะทำเองเหรอ
พี่พศลอง
ลองหมุนดูได้นะคะ
ทำไหมพี่พศลองทำไหม
เอ๊ะอย่าโยนสิ
ขนมเบื้องไทยไม่ได้ง่ายๆนะ
เมื่อกี้บอกว่าโปรดิวเซอร์บอกให้พี่ก้องทำพี่ก้องโยนมาให้ฉันอีกตายแล้ว
ลองได้นะพี่ก้องไม่ยากนะคะไม่ยากอย่างที่คิด
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
<laughs>
อ่ะเบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0881364151 ค่ะโทรมาสั่งตอนนี้ได้เลยนะคะมีเจ้าหน้าที่รับสายให้อยู่นะคะหรือถ้าหากว่ายังไม่สะดวกก็
อ่ะ
add ไลน์ add เฟซบุ๊กเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ
นี่เหรอ อร่อยจริงๆนี่ฟาดไป4 แผ่นแล้วเนี่ย
<laughs> ลองแล้วลองแล้ว
ถ้าซื้อกลับบ้านได้มันนุ่มนิ่มก็คือ อบได้
ใช่จ้ะ
โอ้ยพี่พศทำยากอะเนี่ย
อันนี้ พี่ก้องกำลังทำแล้ว
ทำยากพี่พศดูดิทำยากอะเนี่ย
ทำละครง่ายกว่าพี่ก้องหมอหลวง21นี้ไง
แล้วก็ไปดูต่อวันที่6 เมษายนเรื่องอะไรคุณรู้ไหม
ใช่ค่ะ
เสือเพ่น
เสือเพ่นหนึ่งด้วย เสือเพ่นหนึ่งมา
รู้ค่ะ
ร้อยล้านพันล้านแน่ๆ
จาก เสือเพ่นยืนหนึ่ง
ขออวยพรนะคะขอให้เสือเพ่นนะคะพันล้านค่ะ
เขามาโปรโมทกนกกร
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ 0881364151 นะคะ
บอกโปรโมชั่นบอกโปรโมชั่น
อ่ะ
โป
โปรเป็นยังไงคะโปรเป็นยังไงคะ
รโมชั่นนะคะตอนนี้นะคะถ้าหากว่าสั่งกลับบ้านนะคะ3เซตจากราคา
พังแล้วเนี่ย
ยืนตรงนี้เลย
305 บาทนะคะจะเหลือเพียง
ยืนตรงนี้เลย
269 บาทนะคะ
คือเซตนี้เลย
ใช่
อ่า
มันจะมีเซตถุงถักด้วยนะคะขนมเบื้องของเราก็จะเป็นนี่4ชิ้นก็จะใส่ในถุงเล็กๆแบบนี้นะคะเป็นถุงรักโลกนะคะสามารถ
ค่ะ
จบไปตรงนั้นมา
เก็บรักษาในตู้เย็นได้แล้วมันจะกรอบนะคะ บางกรอบลองชิมแบบบางกรอบแล้วหรือยังคะบางกรอบก็อร่อยนะคะ
อ่ะแบบบางกรอบอ่ะชิมสักหน่อยค่ะน้องบอสค่ะบางกรอบค่ะ
ทำบางกรอบแบบไหน
บางกรอบจะเป็น
โต๊ะฉันจะพังไม่ได้เดี๋ยวหยิบให้
อ่า
ตายแล้ว
อ่ะงวงมัดมา
อย่างนี้ ชิ้นละเท่าไหร่คะ
มีไส้หวานชิ้นละ6 บาทนะคะบางกรอบจะขาย
ฮะ 6 บาท
10 ชิ้น 60 บาท
นี่งวงก็ยาวนะน่าจะหยิบถูก
อย่างนี้เลยค่ะ
เออ
จ้า
วันนี้เราปิดรายการให้ก้านกล้วยสามสาวก้านกล้วยปิดรายการแทนเราสองคน
40 บาทไม่หมดเลยอ่ะ
อ่ะเอาเลย
ต่ออ่ะ
อะ
สบายกันก็ปิดรายการ
ปิดรายการให้หน่อย
อร่อยแน่ร้านกนกกรขนมเบื้องโบราณนะใครอยากลองนะคะ
เออ
นี่
สั่งได้เลยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์นี้เลย
ให้ปิดรายการไม่ได้มา
อ่ะ
ค่ะ
โปรโมท
วันนี้นะคะเรา1 2 3 4 5 6 7 คนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ลาไปก่อน
รายการอะไรคะ
ค่ะรายการก้องซดพชร์มู
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะอร่อยมากเลยค่ะ